หารองเท้าให้กับบ่ทัน หารองเท้าให้กับบ่ทันปล่อยลง แลนปิลินปิลินโลดนะ กิ่งหนึงจะไปทิ่มใส่แม่ก็เลยหาบ่ทัน มันยางอยู่จั่งซี้ล่ะ แล่นโพดแล่นเดีย แล่นโพดแล่นเดียย่านแต่เฮาเอา ฝรั่งน้อยของยายพุ่น รองเท้าบ่ใส่ รองเท้าไม่ใส่ อันอยากออกแต่มาแต่นอกไอ้โออยากออกมาแต่อันข้างนอกนั่นล่ะวะ เออพอดีเฮาปล่อยแล้วแล่นกินดินกินดิน อืมอยู่แต่ได้เฮียนน้อยลีตุน อืม ยายก็ดีตุนอยู่จักสิไปเล่นไส อย่าไปเด้อน้อย อะไร no no ยายก็บ่ใส่รองเท้าคือกันกับหลาน อู้นั่นล่ะลูก โอ้ไม่ออกไปลูกโอ้ไม่ออกไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอาข้างนี้ไปข้างบ้านเรา go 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 เออ no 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 ไม่เอาเอายาวเข้าขึ้นบ้านเด้ ไม่ไปไม่ไปไปไปบ้านเราคนน่ะไปบ้านเรา แต่นายแต่นาย เรียนเกือบบ่ใส่เอาเอาไปเฮียนเพิ่นแล้ว ไม่เอาอะไร อะไรเฮ้ยกลัวกลัวลูกกลัวโอ้ยโอ้ยนั่นนั่น มนป้ามนดงไปเหยียบน้ำห้าชุด อันนี้สร้างเป็นยังวะ บ่ย่านหยังมา น้ำได้นี่ น้ำได้นี่ น้ำได้นี่ลูก ไปไปกลับบ้านเรา น้ำยายก็บ่ได้ใส่รองเท้าคือกัน ไปลูกไปโอ้ย น้อยน้อยน้อยไปดิ บ้านเราไปบ้านเรา เขาจะจับขึ้นรถอุ้ย กินเงี้ยวมือเอ้ย ตานายบ่ หาเกือบก็บ่เห็น แล่นลงมาย้ายสิไปหาแล่นหนีน่ะแม่ก็เลยบ่หาคุณเจ็บตีนได้ห่ะน่ะ ออกมาลูกออกมาออกมา ออกมาอะไร ไม่เอาลูก คุณน่ะเก็บได้ห่ะน่ะ มามามา เก็บตีนเก็บตีนเก็บตีนโอ้ยอีพ่อของยายอือ อือช่างไหล สุบมึงเอ้ย สุบมึงเอ้ย ก็อยากให้เขาจับ อยากมีสนามหญ้าหลังบ้านส่วนตัว ปล่อยให้เล่นหลาย ไม่เอา ไม่เอาไม่ไป stop ตอบก่อน bye bye อะไร bye bye.